อุ้ยเกลเพลงอะไรอ่ะเกล เพลงใครอ่ะ
เพลงพี่ลิซ่า เมื่อวานเราใส่อูลาลาเมื่อวานเราใส่อูลาลา เมื่อวานเราใส่อูลาลา
เกลก็อู้ลาลาเหรอ ลาเหรอ เวลาเกลอู้ลาลาแล้วเกลเต้นยังไงอ่ะ มันฮูลาลามันแดดจังกึมคนละอัน มันฮูลาลามันแดดจังกึมคนละอัน
เจ๊เกลของเราเข้าใจผิดเล็กน้อย ระหว่างอูลาลาของพี่ลิซ่ากับอูลาลาของแดจังกึมนะคะ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เราไม่ค่อยได้เห็นเลยนะคะสำหรับการพูดคุยหรือว่าบทสนทนาระหว่างน้องเกลกับคุณแม่ชมค่ะ
ถ้าเราไม่ขโมยเราก็จะไม่ตาย
และวันนี้ทางคุณแม่ชมก็ได้มาชมโมเมนต์สุดน่ารักระหว่างการพูดคุยกันของน้องเกลกับคุณแม่ชมเองนะคะ และวันนี้การพูดคุยกันนะก็จะพูดไปถึงการเป็นขโมย ถ้าเราไม่ขโมยของเราก็จะไม่โดนจับนะคะ ซึ่งน้องเกลก็รู้เรื่องนะคะ คุยกับแม่ชมก็น่ารักมากๆเลย
แล้วตอนนี้เกลขโมยหรือเปล่า
ไม่ได้ ต้องถือเล่นเล่น
ยังไม่ได้
แขวนแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคเราจะแขวนแล้วนะ
และทุกครั้งที่มีการพูดคุยกันหรือว่ามีบทสนทนากันระหว่างคุณแม่ชมกับน้องเกลก็จะมีจังหวะช็อต feel มาให้ FC หรือว่าพี่ๆนะพี่เลี้ยงออนไลน์นะคะ ได้ขำได้หัวเราะกับความช็อต feel ของน้องเกลกับความพูดเก่งของน้องเกลเสมอค่ะ
อุ้ยเกลเป็นใครอ่ะ
เพลงพี่ลิซ่า
และครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะ น้องเกลก็ช็อต feel คุณแม่หนักเลยนะคะ ระหว่างอูลาลาของพี่ลิซ่ากับอูลาลาของแดจังกึม อยากบอกว่าน่ารักมากๆค่ะ และความน่ารักก็คูณร้อยคูณ300เท่าไปเลยนะคะ เมื่อน้องเกลรู้ตัวนะคะว่าตัวเองเข้าใจผิดมาดูอาการของเจ๊เกลของเรากันค่ะ
อูลาลานั่นมันแดจังกึมคนละอัน
แม่ไม่รู้หรอมัน คนละอันกัน
เอาล่ะค่ะ
จัง ทำยังไง
ลาฮูลาลา
อ้าวไม่ใช่
อันนี้มันอูลาลาลาคนละอันเกล
ไอ้แม่ไม่รู้หรอมันคนละอันกัน